สวัสดีค่ะ พบกับเพจชีวิตเรียบง่ายสไตล์ฉัน หลังจากที่ว่าไปถ่ายรูปอยู่แม่น้ำไรน์เรียบร้อย เราก็หาแวะซื้อเชอร์รี่ค่ะ พอดีเจอร้านมันก็หลายร้านค่ะ บ่รู้ว่าจะซื้อร้านใด แต่ที่แน่มันสดค่ะ เพราะว่าซื้อหน้าร้านเลยค่ะ หน้าสวนเลยค่ะ เขาเจ้าสิตั้งเป็นซุ้มค่ะ สำหรับขาย อั่น เชอร์รี่หรือสตรอเบอรี่ค่ะ แต่ตอนนี้ข้อยอยากกินเชอร์รี่สดสดค่ะจากสวน ซื้อแบบลูกใหญ่ค่ะ หลังจากที่เราซื้อเสร็จแล้ว เราก็นั่งรถกลับบ้านค่ะ หลังจากนั่งรถกลับบ้านข้อยก็จะเก็บภาพบรรยากาศสวยสวยมาให้เบิ่ง หน้าร้อนก็สิเขียวขจี เต็มไปด้วย ทุ่งข้าวหรือทุ่ง corn ค่ะ ที่เขาไปทำขนมปัง นี่ค่ะ ต้นไม้เขียวอร่าม ก็จะชมวิวไปเรื่อยเรื่อยเด้อค่ะ ข้อยก็นั่งกินหน่วยเชอร์รี่จนว่าจะเบิดถุงค่ะ จากถึงบ้านแล้ว พอมาถึงบ้านแล้ว มันก็เหลือแค่นี้ล่ะค่ะ เพราะว่ากินไปเยอะค่ะ เหลือไว้ให้เบิ่งก็แค่นี้ล่ะค่ะ แต่ก็ยังบ่หยุดกินค่ะ ก็สิกินต่อกินให้เบิดค่ะ มื้อใดว่างก็สิออกไปอีกค่ะ ไปหาซื้อมาจักกิโลหนึ่งค่ะ กินหลายกว่านี้ก็คงสิบ่ไหวค่ะ คงจะได้แล่นเข้าห้องน้ำ กินแล้วก็อย่าฟ้าวกินน้ำนะคะ บ่จั่งซั้นอย่าหาว่าบ่เตือน นี่ค่ะผลของนาง รสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ อร่อยค่ะ สดสดค่ะ จากฟาร์มเลยค่ะ เพิ่นก็สิตั้งร้านขายค่ะ หลายคักค่ะ อั่น ร้านขาย อั่น เชอร์รี่ค่ะ ข้างทาง ข้างทางหน้าฟาร์มค่ะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ